สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย สวัสดีสุหม่องสุบ่อน สิพาพี่น้องไปเก็บผักขี้เหล็กมาแกง ไปกันเลยจ้า มีหลายต้นพี่น้อง ยามมีแล้วบ่อยาก ไคแหน่แต่ซื้อเพิ่นนี่ มากับกะต่าคู่ใจ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว น่ะ ยอดมัน โอ้ย ขอตั้งกล้องก่อน นี่พี่น้องจ้า ยอดงามบ่ ไปเบิ่งหม่องใหม่กัน นี่มีแต่ยอดงามๆ นี่ พอละพี่น้อง เอาหลายบ่แซ่บ ส่ำนี้ก็พอเนาะ โอ้ย มดกัด เอาไปต้มกันจ้า แต่ต้องไปจี่หนังก่อน ไปกันเลย มาจี่หนังกันจ้า ควันกุ่มๆ เลย <coughs> จี่หนังกัน จี่แล้วก็มาทุบจ้า ไปทุบกันเลย นี่จ้า ทุบแล้วแล้ว บ่ใส่หลาย ใส่หลายมันบ่แซ่บ เอาหนังใส่หม้อจ้าพี่น้อง แล้วก็หูดขี้เหล็กใส่ อยู่คลองพุ้น ไปลัดหมาคลอง ต้มพร้อมกันเลยพี่น้อง มันจั่งเปื่อยพอดี <coughs> บัดนั้นต้มสุกแล้วก็จั่งมาล้างหนังบาด มันก็สิบ่เค็ม ขี้เหล็กก็ล้าง หนังก็ล้าง วิธีต้มขี้เหล็กบ่ให้มันขม แล้วก็จืดเร็วเด้อพี่น้อง บ่ต้องคน ไม่ต้องคนมัน ถ้าคนบีมันสิแตก สูตรของยาย บ่ต้องคน จืดเร็ว น้ำเดียวจืด แต่คันผู้เพิ่นต้มบ่ทันอันนี้ สองน้ำ ยามหยินน้ำกะล้างพร้อมพี่น้อง กะว่าหยินน้ำแรกเนาะ เฮาก็ล้าง ล้างจักสองน้ำ เฮาจั่งมาค้างต้มอีกน้ำสอง ถ้าผู้ใดบ่จืด แต่ของยายน้ำเดียวยายก็จืดแล้ว ส้ม บ่ต้องคนมัน ต้มถิ่มไว้นี่ วิธีของยาย ต้มขี้เหล็กนี่ บ่ขม มีแต่ส้ม บ่ต้องคนมันเด้อ <coughs> ยายต้มน้ำเดียวยายก็จืดละ แต่ผู้ใดบ่ทันเคยก็ต้มสองน้ำ แล้วก็ล้างพร้อม ตอนหยินน้ำนะ น้ำบกหยินน้ำก็มาล้างจักสองน้ำ ก็สิบ่ขมแฮง แต่ของยายนี่บ่ได้ล้าง มันส้มเลย บ่ให้ข่มพร้อมเด้พี่น้อง เวลาเอาลงนี่ บ่ต้องข่ม เอาลงสิเลย ข่มบีมันสิแตก เสร็จเรียบร้อย นี่พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยจ้า ถ้ามาเบิ่งตอนยายสิแกงเนาะ ต้มขี้เหล็ก ต้มหนังเปื่อยพู้นล่ะ จั่งมาเบิ่งตอนยายแกงเนาะ ถ้าเบิ่งพู้น ต้มแล้วพู้น ถ้ามาหยินน้ำ เก็บยานางจ้ะพี่น้อง ใส่แกงขี้เหล็ก ยานางก็เก็บนำสวนนี่ล่ะ หลายอยู่ เก็บเอาแต่ใบมันพี่น้อง เที่ยวหน้าก็มาเก็บอีก ป่งให้เฮาเก็บอีก คันเอาไปเบิดมันก็บ่ได้ มาเทื่อหน้ามันก็บ่ได้กิน เทื่อหน้ามันก็มาเก็บต้นเก่านี่ล่ะ มันก็ป่งให้เฮากินอีก บ่ต้องเอาเครือเมือ เอาเครือเมือมันตาย ใบบักใหญ่นะพี่น้อง นี่ หูดเอาเลย นี่ มันก็ป่ง อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ป่งพี่น้อง นี่ เก็บแบบนี้ หูดเอาเลยนี่ มันก็ป่งคือเก่า นี่ ยายมาเก็บหว่างอาทิตย์หว่างหั้น เห็นบ่ มันป่งงามเลย งามกว่าเก่า คราวเดียว ใส่แกงขี้เหล็ก แกงแล้วก็สิแบ่งให้ปู่มากินนำ ปู่ลาวมาเลี้ยงงัวพี่น้อง ปู่ลาวเอางัวมาเลี้ยงอยู่ท่งยาย ท่งยายมันบ่มีงัว ก็มาเลี้ยงพี้ นี่ อุ้ย ใบบักใหญ่หนึ่ง ใส่ยานางขุ่นๆ อุ้ย ต้นนี้อ่อนๆ อ่อนมากเลย บ่มีหน่อไม้ หน่อไม้ก็ป่งบ่ทัน ขึ้นบ่ทัน ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง พอแล้วบาด มาซอยหนังกันจ้าพี่น้อง นี่หนังล้างแล้วเห็นบ่ ล้างเสร็จแล้ว นี่ขี้เหล็กก็ได้ปั้นหนึ่ง ใหญ่เติบ นุ่มๆ นิ่มๆ ถืกแข้วผู้เฒ่า ยายนี่บ่มักดอกหนัง ไม่ชอบ กินดูมันเลยบ่อยาก พอดีพอดีพี่น้อง ถ้าแม่นยำนี่แซ่บพอดี ต้มนุ่มๆ ส่ำนี่ ยำหนัง ยานางยายก็ยองแล้ว เหลือแต่ซอยหนังนี่แหละ แกงขี้เหล็กนี่ก็ใช้เวลาคือกัน เพื่อสิได้กิน ต้ม ใช้เวลาพอเบิดกันกับแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ ต้มแล้วก็จั่งมาแกง มันบ่ได้แกงโลด แล้วล่ะจ้ะพี่น้อง นี่ ไปตั้งไฟกันเลย นี่ น้ำยานางใส่เลย นี่พี่น้อง ยานางย่ายองเลย ปรุงก่อนพี่น้อง ใส่ผงนัว ปลาแดก ใส่ปลาแดกขวด รอให้มันเดือดจ้า สุกแล้วจ้าพี่น้องจ้า ใส่ลงตู้เลย นี่ ใส่ลงตู้ลงไป มาตักเอาเด้อจ้า พุ้นน่ะ หนังยั่วๆ หนังเน้นๆ กินได้เลยจ้า จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย ฮักพี่น้องทุกคนเด้อจ้า ไปละจ้า สวัสดีค่ะ